สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเมย์จะมาสอนรำตามคำขอนะคะ เพลงคืนคีงท่อนภายเขตควงนะคะ ก็ใครที่กำลังอยากจะฝึกเพลงนี้นะคะ ก็มาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะครูเมย์ต้องขออนุญาตผู้สร้างสรรค์ผลงานด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันไปแบบช้าๆนะคะ ในระหว่างที่สอนครูเมย์ขออนุญาตอ่านเนื้อเพลงไปด้วยนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะโอเคพร้อมแล้วนะคะ ไปพร้อมกันสาม สี่ไป พายเขตควงลวงล้ำยกกำไฟ ต่อไปย่ำดอมแทนไทยพายฟ้าวาด เดียระดาษเดิน ตรงนี้ใช้เทคนิคนะคะ การตีไหลเล็กน้อยแล้วก็เขย่ง จังหวะสุดท้ายให้วางเต็มเท้านะคะสาม สี่ป้ายเดียระดาษเดิน เนาในให้กระดกขวานะคะ เอียงซ้ายมองมือ เนาในพงพนา ฝากหิมวา ดาระดาษ ยกแล้วแตะ ต่อไปจีบทั้งสองข้างนะคะ ที่หน้าอกนะคะ จอนจากไกล จีบส่งหลัง แล้ววาดขึ้นข้างบน สุดที่ไซ ในโลกา ฟากฟ้า นภาบาดาล จีบทั้งสองข้าง ในห่วงคาแส วายโยวาดพัดผ่าน ต่อไป วางคีรีเขตขัน นะคะ แล้ววาดไป แดนดิน หนึ่ง สอง ขวัญผู้น้อยอ่อน ยกแล้วแตะ จำจรมัวอุรา ต่อไปม้วนมือซ้ายออกนะคะ เก็บบุพา โส กา ทวนทวิน หนึ่ง สอง ต่อไปจีบ ม้วนออก ดอมแผ่ ผีห่วงห้าวก้าวขวาจีบซ้ายอาจิน วาดวงทั้งสองข้าง เตะซ้ายไปเขย่งนะคะ หากจีบปล่อยยนยิน หมุนให้ปิ่นหา